เดี๋ยวเราก็จะมาแลกตั๋วขึ้นเรือกันนะคะ ค่ะวันนี้เราก็จะมาลองร้านคุชิคัส
บริการดีชอบ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินไปขึ้นเรือ Dotonbori กันที่หน้าห้างดองกี้โจเตที่ฝั่งริมน้ำ ดองกี้ที่นี่จะมีหลายสาขานะคะ แต่ว่าท่าเรือจะอยู่ตรงสาขาใหญ่เลยที่มีรูปชิงช้าไม่ใช่รูปสิที่มีชิงช้าสวรรค์ อันใหญ่ๆที่อยู่ริมคลอง Dotonbori ตอนนี้อากาศหนาวมาก ไม่แน่ใจว่ากี่องศาแต่ล่าสุดที่ดูคือ ประมาณ 13 องศาไม่หนาวมาก ตอนแรกเตรียมชุดมาเผื่อหนาวคิดว่าจะไม่ได้ใช้ แต่ทนไม่ไหวจริงๆ วันนี้ต้องเอาออกมาใช้ หนาวไหมคะ
หนาวครับตอนนี้หนาวมาก
ในส่วนของเรือ Dotonbori นะคะ ตัวนี้ก็รวมค่าขึ้นเรืออยู่ในบัตร Osaka Amazing Pass ที่เราเปิดใช้ไปเมื่อเช้า ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะ
อืม
ตอนนี้เขาก็แสดงไฟก็ยังแสดงอยู่นะถึงช่วงคริสต์มาสเป็นไฟบนถนนมิโดซึจิ เขาจะมีการจัดทุกปี อันนี้เป็นของปี 2019 ค่ะ โดยไฟพวกเนี้ยจะแสดงตั้งแต่ย่านอุเมดะจนมาถึงถนนมิโดซึจิย่านนัมบะ อากาศหนาวมากเลยอ่ะ สะพานเอบิสึ ที่ป้ายกูลิโกะแล้ว เห็นป้ายไหม เดี๋ยวเราต้องลงไปตรงนี้นะคะ ไปข้ามสะพานเพื่อเดินไปท่าเรือกัน ไปกันเลย คนเยอะทุกวันเลย ไม่มีวันไหนคนไม่เยอะ
นั่นไงเรือ
เรือที่เราจะขึ้นก็ประมาณนี้แหละ เดินตรงไม้ไม่เหมือนจะเดินสบายเท้ากว่าแต่คนน้อยเลย อันนี้ก็จะเป็น ทางเดินเลียบคลอง แถวนี้มันชิลมากนะ
สีไฟสวยเนาะ
Dotonbori ถือเป็นย่านที่มีเสน่ห์ย่านหนึ่งของญี่ปุ่นเลย เท่าที่เคยไปมา ไม่กี่ครั้งของเราก็ยังไม่ค่อยไปเยอะเท่าไหร่แต่หวังว่าจะได้ไปเยอะอีกในอนาคตไหมคะ
ครับ <laughs>
เดี๋ยวเราก็จะมาแลกตั๋วขึ้นเรือกันนะคะ อยู่ข้างๆห้างดองกี้เลย เราได้รอบ 6:10 นะคะ เดี๋ยวไปกันเลย พอเราไปเขาก็จะแต้มตั๋วเรือมาให้แบบนี้ ต้องเอาบัตรไปแลกตั๋วแบบนี้ก่อนถึงจะขึ้นได้
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าไหน
ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านอิชิรันราเมง ตอนนี้ก็จะเป็นดองกี้ ข้างบนนี้คือชิงช้าสวรรค์นะ สามารถขึ้นได้ แต่เราไม่ขึ้นเรากลัว น่าจะรอบนี้แหละนะตัวเอง
โอเค
ไปกันเลยค่ะ โอ้ยเขามีเทียนด้วยอ่ะ
อืม
Okay.
อ๋อ
Two. There you go. Thank you.
โอ้ตอนแรกนึกว่าจุดเทียน แต่เขาก็จะมีไฟตรงนี้ให้บรรยากาศโรแมนติก
So 皆さんどちらからですか？ So you are from
ใช่แหละ
ไทยแลนด์
Thailand. สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
May I take a photo if you like?
เมื่อกี้นะคะ คุณลุงคนขับเรือก็ถามว่าให้เขาถ่ายรูปให้เราไหม เราก็เลยได้ภาพสวยๆมา ก็ใจดีมากเลย แล้วก็เขาพูดได้หลายภาษามากเลยนะ โดยเฉพาะภาษาจีนเขาคล่องมาก เดี๋ยวเรามาดูกันเขาขึ้นชื่อกันว่าคนขับเรือที่นี่entertain ดีมาก เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นแบบไหน เป็นยังไงนะคะ
行ってきます。こんばんは。バイバイ。
บ๊ายบาย
バイバイ。はい、バイバイ。こんばんは。はい、こんばんは。はい、people waiting for ramen.
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
Have a nice ramen. Enjoy your ramen. はい、have a nice takoyaki. Enjoy your takoyaki. こんばんは。So, welcome to Tombori River Cruise. I'm Taro-san to guide you for this cruise.
ฮาโร่ซัง
So today we have a guest from various countries.
อื
We have a guest from Singapore and from Thailand.
ม เย้
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะ กับการล่องเรือ Dotonbori เนาะดีมากเลยโดยเฉพาะตอนเย็น เพราะว่ามันจะมีแสงไฟมีแสงสีเนาะครบมาตอนเย็นก็ชิลดีค่ะ อากาศดีแดดไม่ร้อน เขาก็จะอธิบายเกี่ยวกับความเป็นมาของย่านนี้ ฝั่งซ้ายฝั่งขวามีอะไร แต่ละสะพานมีอะไรเนาะแล้วก็รวมไปถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับป้ายกูลิโกะแมนที่เราเห็นอยู่ แล้วก็พวกของขึ้นชื่อของที่นี่อย่างโอโคโนมิยากิ หรือว่าทาโกยากิอะไรแบบนี้ ถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงต้องลองมาเอง มาลองให้ได้นะคะ ค่ะวันนี้เราก็จะมาลองร้านคุชิคัตสึเจ้าดังนะคะ สัญลักษณ์จะเป็นรูปคุณลุงขี้โมโห เป็นไงเดี๋ยวเข้าไปลองกันเลย ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านคุชิคัตสึนะคะ เจ้าดังของโอซาก้า ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราสั่งอะไรมาบ้าง เราสั่งไปจะเป็นเซต B นะคะ ก็จะเป็นเซตธรรมดาสั่ง
12 ไม้
ได้12ไม้ ก็จะเป็นเซตธรรมดาก่อนเพราะเรายังไม่กล้ากินอะไรแปลกๆ บรรยากาศก็จะเป็นริมคลอง Dotonbori เลย เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ อิตาดากิมา เนี่ยก็จะเป็นไข่ดิบ แต่ที่แปลกใจก็คือว่าไข่บ้านเขาไม่มีกลิ่น เดี๋ยวจะลองชิมดู ไม่คาวเว้ย มันดี อร่อยดี แต่ว่าเดี๋ยวลองอีกคำ ก็ยังชอบแบบไข่สุกมากกว่าอยู่ดี แต่แบบนี้ก็แปลก แต่ดีตรงที่มันไม่คาวเลยไง มันเลยกินได้ ลองเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่ดีค่ะ อร่อยอยู่ วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 5 ของการเดินทางนะคะ วันนี้กำหนดการของเราก็คือจะต้องไปขึ้นเครื่องกลับบ้าน ไปขึ้นเครื่องกลับประเทศไทยตอน 11 โมงตามเวลาญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีห้าสิบเอ็ด นาที ของเวลาที่โอซาก้า เดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะลงไปเช็คอิน แล้วก็เดินทางกลับกัน ด้วยรถไฟนันไกนะคะ เหมือนกับตอนที่มาในวันแรก เราก็อยู่ที่สถานีนันไกนัมบะแล้วนะคะ เพื่อขึ้นรถไปที่สนามบิน ตอนนี้เป็นเวลา ตีห้า46นะคะ คนยังไม่ค่อยเยอะ ขอถอนคำพูดได้ไหมอ่ะ <laughs> คนเริ่มมากันแล้วเดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
โอเค ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาดู บอร์ดตรงนี้นะ ว่ารถไป airport เป็นชานชาลาไหน มาถึงชานชาลาที่ 5 แล้วที่รถจะออก รถจะมาตอน 6 โมงเช้า ตอนนี้ก็กำลังรอรถกันอยู่ ค่ะ พอเราออกมาจาก รถไฟนันไกนะคะ เราก็จะมาถึงจุดซื้อตั๋วจุดเดิมที่เรามาเนาะก็ออกทางเดิมเลยไปที่ Terminal 1ไป ค่ะพอออกมาจากสถานีรถนันไกแล้วนะคะ ก็ นี่ค่ะทางเดิมเลยไปที่ Terminal 1เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจุดเช็คอินของเราอยู่ row ไหน
กลางวันเดี๋ยวก็โดนตำรวจ
สวัสดีค่ะ นี่คือสภาพของคุณสามี
อ้าวโดนแล้ว
ตอนนี้นะคะ
เสียอีก700
ตอนนี้เรากำลังรอจะไปเช็คอินที่
ฮะ
gate จะไปเช็คอินที่เคาน์เตอร์เพื่อเข้าไปใน
พี่วอมนะครับ
gate นี่ค่ะ ไม่ไหวบอกไว้ค่ะ ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
เที่ยวเยอะแต่นอนน้อย สนุกมากค่ะ สุดยอด
เป็นไงบ้างคะพี่อร่อยไหม
เป็นไงบ้างคะ ไม่
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เคาน์เตอร์เช็คอินแล้วนะคะ กำลังรอเข้าแถวเช็คอิน ซึ่งวันนี้ก็แถวยาวพอสมควรพอประมาณ ก็คือใครที่มาก็อย่าลืมเผื่อเวลากันนะคะ จริงๆเขาก็มีการเช็คอินออนไลน์นะ แต่ก็แล้วแต่คนสะดวกกันว่า สะดวกหรือว่าถนัดแบบไหน ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบิน Kansai Terminal 1ชั้นที่ 4 นะคะสำหรับบินออกนอกประเทศเนาะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันบนเครื่องบินค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่บนเครื่องแล้วนะคะ กำลังรอ take off กลับประเทศไทยกัน ขากลับของเราเป็นเครื่องบิน Airbus นะคะ สีสัน และขนาดห้องโดยสารก็จะต่างจากของที่เรามาตอนแรก
And we are now maintaining an altitude of and Bangkok local time light turbulence, and for safety reason, kindly fasten your seat belt.
ค่ะ แล้วที่พิเศษนะมีของโปรดด้วยก็คือโซบะเย็น เดี๋ยวจะมาชิมกันว่าอร่อยหรือเปล่า จะกินแล้วนะคะ
ไงรสชาติ
เส้นตามที่คิดคือมันเป็นอาหารติดเครื่องเนาะ เส้นอาจจะไม่ได้เหนียวนุ่มเหมือนที่อยู่ข้างล่าง แต่น้ำซอสใช้ได้ค่ะ โอเคถือว่าโอเคเลย ดีเลย พอได้อาจจะไม่ดีขนาดเวลาที่เรากินตามร้านอาหารญี่ปุ่น แต่ว่า เยี่ยมเยี่ยมนี่ชอบชอบ
ください。これより先、国内線にて、チェンマイ、チェンナイ。
อืม
ค่ะ ตอนนี้ก็เพิ่งลงมาจากเครื่องนะคะ แล้วก็กำลังจะไปผ่านตม.กลับบ้านกัน ค่ะจบไปแล้วนะคะกับทริปโอซาก้าทริปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ กับอยากเที่ยวก็เที่ยวเลยค่ะ เย้